ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน วันที่ 4 กันยายน 2566 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 8 ฟัน 83 ชุด 3 ตัว 3 1 2 เจาะ 19 15 17 86 76 และ 65 ชุด 3 ตัว 8 1 0 แนวทางเลขธูป 3 5 9 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ